ขณะที่บิ๊กโจ๊กได้มีการลงพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะที่มีผู้กำกับสภ.ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์วูบเสียชีวิตคาสโมสรตำรวจระหว่างที่มีการรอเตรียมประชุมคดีค้ามนุษย์คาดสาเหตุน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว พันตำรวจเอกวัฒนกิจเฉลาประโคนผู้กำกับสภ.ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์วูบหมดสติก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวิภาวดีหลังจากเพื่อนตำรวจในที่เกิดเหตุช่วยกันปั๊มชีพจรขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเรียกมาพบเพื่อซักถามความคืบหน้าคดีการค้ามนุษย์ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรและพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์บังคับการตำรวจนครบาลสองได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตจะต้องรอการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งว่าเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวหรือไม่ นอกจากนี้หากทราบผลพิสูจน์การเสียชีวิตจากแพทย์แล้วหลังจากนี้จะมีการแจ้งสิทธิการเยียวยาต่างๆให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเนื่องด้วยเป็นการเสียชีวิตในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการค่ะ